สวัสดีจ้า นี่จะพามาชมต้นอัน ต้นที่เพาะไว้เมื่อนั้นจ้ะ อันนี้เป็นต้นอันฟักทองบ้านเฮาก็เอิ้นบักอึ นี่ งามงามพี่น้องเบิ่งว่ามันขึ้นดูนะ บัดปลูกไปปลูกมา เม็ดมันเหลือหลายก็ยัดใส่ยัดใส่ พุ่นหลายโพดน้องกระถางหนึ่งก็ย่างบักหลาย พุ่นขึ้นดีดีขึ้นงามงาม มื้ออื่นจังสิปลูก มื้ออื่นวันเสาร์ อืม บักถั่ว บักถั่ว บักถั่วเป็นบักถั่วอยู่นี่นะ เป็นบักถั่วแขก บักถั่วต้นเตี้ย พอนะพี่น้องหลายหลาย ขึ้นดีว่าซั่น อันนี้เป็นข้าวโพด ข้าวโพดมันเป็นข้าวโพดอัน สามสีนี่แหม มีทั้งฟักหนึ่งมันมีสี สีม่วง สีเหลือง สีขาว หลายหลายมันงามงามนะต้นข้าวโพด มีทั้งบักถั่ว บักถั่วม่วงพี่น้องข้อยเพาะบักถั่วม่วง หลายหลาย งามงาม พู้นน่ะ หลายขนาด เออ นี่ก็ต้นอัน หยังก็ผักอีตู่ ต้นผักอีตู่จ้า เบี้ยผักอีตู่ งามงาม เดี๋ยวก็งามน่ะ ขนาด สองมื้อ นะพี่น้อง งามบ่ตุเจ้าว่า เบี้ยมันเด้อนั่นบ่ทันได้ปลูก